เมื่อเราได้จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ใส แผ่ขยายความรัก ความปรารถนาดี ให้โลกสงบร่มเย็นแล้ว ต่อจากนี้ไป เราจะได้อธิษฐานจิต เป็นผังสำเร็จของชีวิต ในการสร้างบารมีของพวกเราต่อไป หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปภาคณมการังกโรมเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้จุดประทีปโคมไฟ
ได้จุดประทีปโคมไฟ
เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
และกลั่นใจให้ใส
และกลั่นใจให้ใส
ด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนา
ด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนา
ขออานิสงส์แห่งบุญนี้
ขออานิสงส์แห่งบุญนี้
จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
บริสุทธิ์กายวาจาใจ
บริสุทธิ์กายวาจาใจ
มีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างไสว
มีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างไสว
ให้ประสบสิ่งที่ดี
ให้ประสบสิ่งที่ดี
มีสิริมงคล
มีสิริมงคล
สัมฤทธิผล
สัมฤทธิผล
ในสิ่งที่พึงปรารถนา
ในสิ่งที่พึงปรารถนา
ให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
ให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
มีรูปกายสง่างาม
มีรูปกายสง่างาม
ผิวพรรณวรรณะผ่องใส
ผิวพรรณวรรณะผ่องใส
ประกอบด้วยกายลักษณะมหาบุรุษ
ประกอบด้วยกายลักษณะมหาบุรุษ
ครบถ้วน32ประการ
ครบถ้วน32ประการ
มีอายุขัยยืนยาว
มีอายุขัยยืนยาว
ได้สร้างบารมีไปนาน
ได้สร้างบารมีไปนาน
ๆจะเดินทางไปที่ใด
ๆจะเดินทางไปที่ใด
ให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน
ให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน
มีความสุขสำราญในการสร้างบารมี
มีความสุขสำราญในการสร้างบารมี
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
เป็นที่เคารพยกย่อง
เป็นที่เคารพยกย่อง
ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์
ให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์
ทันใช้สร้างบารมี
ทันใช้สร้างบารมี
ในปัจจุบันชาตินี้
ในปัจจุบันชาตินี้
เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์
ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์
ให้ได้เพศบริสุทธิ์
ให้ได้เพศบริสุทธิ์
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
ในร่มเงาพระพุทธศาสนา
ในร่มเงาพระพุทธศาสนา
วิชาธรรมกาย
วิชาธรรมกาย
ในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์
ในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์
ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ให้ถึงพร้อมด้วย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข
ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย
ให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย
ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
สามารถรึกชาติได้
สามารถระลึกชาติได้
ให้ได้สร้างความดี
ให้ได้สร้างความดี
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุไข
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุไข
ครั้นละโลกไป
ครั้นละโลกไป
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
ในวงบุญพิเศษ
ในวงบุญพิเศษ
เขตบรมโพธิสัตว์
เขตบรมโพธิสัตว์
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ให้ได้บรรลุธรรม
ให้ได้บรรลุธรรม
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
พระมงคลเทพมุนี
พระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
ขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งปวงนี
ข้อความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระบรมพุทธเจ้า
ของพระบรมพุทธเจ้า
และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
เราตั้งใจแผ่เมตตากันนะ สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อเวรา
อเวรา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อัพยาปัชชา
อัพยาปัชชา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อนีฆา
อนีฆา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหรันตุ
ปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้ทุกข์
ที่ท่านได้ทุกข์
ขอให้ท่านมีความสุข
ขอให้ท่านมีความสุข
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้สุข
ที่ท่านได้สุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
จงมารับกุศลผลบุญ
จงมารับกุศลผลบุญ
ให้ถ้วนตัวทุกตัวเทอญ
ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ